ทว่าวัตถุมงคลเองก็มีการพัฒนาไปตามกาลเวลาไม่ต่างจากเทคโนโลยี ทีมงานล่าลงพื้นที่ไปยัง Watsangkaew Phothiyan อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายที่ว่ากันว่า พ่อค้าแม่ขายต่างเฝ้ารอวัตถุมงคลอันเลื่องชื่อของวัดแห่งนี้จนถึงขนาดต้องจองคิวกันข้ามปี สิ่งที่สร้างชื่อเสียงจนทำให้วัดกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนั่นคือนางกวักตุ้ยนุ้ยวัตถุมงคลที่ช่วยในเรื่องการทำมาค้าขายนั่นเองครับ มูลเหตุที่ครูบาอริยชาติได้สร้างนางกวักอ้วนตุ้ยนุ้ยที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากความต้องการพัฒนาวัด
สมัยก่อนตอนที่ครูบามาสร้างวัดใหม่ๆอยู่ณสถานที่นี้ สมัยก่อนครูบายังอยู่กระต๊อบ มุงหญ้าคาอยู่ สมัยนั้น ก็มีจิตที่จะคิดสร้างสถานที่ตรงนี้ วันหนึ่งก็นิมิต เห็น นางฟ้า รูปงาม รู้สึกว่าเป็นนางฟ้าที่หุ่นดีแล้วก็สวย ท่านบอกว่าจะมาช่วยครูบา สร้างวัดณสถานที่นี้ หลังจากนั้นพอ ท่านกราบเสร็จปุ๊บท่านก็เปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นจากสวยก็กลายเป็นอ้วนท้วนสมบูรณ์น่ารักแล้วก็ยกมือขึ้นมากวัก เพื่อเรียกเงินเรียกทองมาให้ หลังจากนั้นครูบาก็เลย ให้ช่างเนี่ย ปั้นตามรูปแบบที่ครูบานิมิตขึ้นมา ก็เลยเป็นที่มาของนางกวักตุ้ยนุ้ยพระโชคพระลาภ ส่วนมากก็จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เหมือนพระสังกัจจายพระสังกัจจายพระโชคพระลาภก็จะอุดมสมบูรณ์ชัยชิงเอี้ย ที่เป็นเทพเจ้าแห่งเงินทอง จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ครูบาก็ เห็นว่านางกวักเป็นผู้ ให้โชคให้ลาภก็น่าจะมีความอุดมสมบูรณ์ด้วย
น้องบอกว่าเคยเช่าไปแล้วก็กิจการดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลับมาเช่าอีกรอบหนึ่ง
รู้สึกว่าค้าขายดี เรียกลูกค้าเยอะ
ตั้งใจจะมากราบ ท่านครูบา แล้วก็อาจจะขอพรแล้วก็เช่านางกวักไปฝากเพื่อนๆ
ที่นี่จะแตกต่างก็คือองค์ท่านจะ เหมือนกับอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ความสุขความมั่งมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยที่จะมาที่นี่
นางกวักตุ้ยนุ้ยของวัดแห่งนี้มีการเปิดให้บูชามาแล้วหลายต่อหลายรุ่นแต่จุดเด่นที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือรูปร่างท่านั่งและโงเ่เฮงของใบหน้า
ใบหน้าต้อง ได้ลักษณะ ได้ลักษณะมีความยิ้มแย้มแจ่มใสมีความอิ่มเอิบ มีความสุขการยกมือกวักก็น่าจะกวักน่าจะ เลยคิ้วขึ้นไป ถึงจะเป็นโงเ่เฮงที่ดีถ้าตัก กวักต่ำกว่าปากอาจจะไม่ค่อยพอกินด้วยความเชื่อ แล้วก็ท่านั่งแล้วก็รูปร่าง ต้องสมสัดส่วน ถูกลักษณะ
นอกจากจะมีนางกวักให้บูชาแล้วทางวัดยังมีองค์แม่นางรับตุ้ยนุ้ย ที่นิยมบูชาควบคู่กันไปซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของทางวัดที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
แต่เดิมครูบาทำนางกวักขึ้นมาก่อน โยมคนก็บูชานางกวักแต่เขาบอกว่าเนี่ยนางกวักกวักงานมาเยอะ กวักงานมาเยอะเลยกวักคนมาเยอะแต่ว่าไม่ค่อยเหลือเงินเลยอยากมีอะไรที่แบบ สามารถที่จะ ทำให้เงินเหลือบางทีขายดีแต่ว่าไม่มีตังค์ พอหักลบกำไรหาย หรือว่าหักลบแล้วเงินไม่เหลือเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะเพราะบางคนต้องผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อน เครื่องอำนวยความสะดวกเขาก็อยากได้อะไรที่แบบมีที่เก็บเงิน ครูบาก็ พอ คิดว่ามีนางกวักแล้วก็ต้องมีนางรับ เมื่อกวักมาแล้วก็ต้องรับเก็บไว้ พุทธายสิทธังอหังวันทามิสัพพทานว่าผู้ข้าก็มนบน้อมไหว้ยังเมนทกะเศรษฐีปฏิจสะเศรษฐีวิสาขา
สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือ นอกจากรูปร่างที่อ้วนท้วนสมบูรณ์แล้ว กรรมวิธีในการหล่อรูปนางกวักเองก็ต่างจากพิธีกรรมดั้งเดิมของไทย
ปาทิอานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวัน
ปกตินางกวักของครูบาครูบาก็จะอาศัยอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุณแห่งพระรัตนตรัย อย่างโบราณเนี่ยเขา ถือว่าเขาผูกอาถรรพ์ไว้ ผูกอาถรรพ์ต้องใช้ดินเจ็ดปงเจ็ดปลาเจ็ดป่าช้าเจ็ดท่าน้ำแต่ครูบาดูว่าถ้าบูชาบางทีเป็นมาจากดินเจ็ดป่าช้าหรือว่าบางทีมาจากของอาถรรพ์บางทีคนบางคนกลัวครูบาก็ส่วนมากก็อาศัยแต่พุทธคุณ ก็คือเอาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณเทพพรหมเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์เพื่อมาประสิทธิ์ประสาท ยังวัตถุมงคล
การบูชาองค์แม่นางกวักแม้จะไม่สามารถพิสูจน์ให้เห็นด้วยตาเปล่าหากแต่ความเชื่อนี้ไม่ได้เบียดเบียนใครและการมีไว้บูชาก็เป็นการสร้างความหวังกำลังใจและความอุ่นใจให้กับผู้ค้าขายได้เป็นอย่างดี